วันนี้ผมมี Nissan Almera เข้าใหม่นะครับ เป็นตัวพิเศษตัว Nismo นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง E ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับ เราจะขายอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ มาดูกันว่าสภาพเป็นไงบ้างครับมา กระจังหน้าสวยๆแบบใหม่นะครับ เป็นโครเมียมชุดแต่ง Nismo นะครับ สีเทาตัดแดงนะครับผม มาชมห้องเครื่องกันหน่อยว่าเป็นไงบ้าง เป็นเครื่องพันสองนะครับ ตัวนี้เดินเรียบอยู่แล้วครับ สภาพสวยๆเลยครับน็อตไม่ขยับเช่นเคยครับฝากระโปรงกระโปรง ฝาแท้สติกเกอร์อยู่ครบ มาดูคันหน่อยครับ แซ่นะครับ มาดูรอบคันกันต่อครับ รอบคันจะได้ล้อแม็กนิสโมขอบ สิบหก นะครับ ยางเป็นปี ยี่สิบสี่ เลยนะครับผม สเกิร์ต ก็เป็นของนิสโมนะครับ ภายในจะมาพร้อมกับเบาะผ้านะครับ สวยๆ เจ้าของเขาห่อไว้นะครับ ผมเพิ่งแกะออกสวยมากครับ ตึงๆเลยครับ เกียร์ออโต้นะครับ พร้อมจอ เจ็ด นิ้ว พร้อม navigator ครับ ที่สำคัญไมล์อยู่ที่ ลองสตาร์ทให้ดูไมล์นะครับ ไมล์อยู่ที่แสนหนึ่งพอดีนะครับตัวนี้ลองซูมดูครับ หนึ่งแสนครับ มาดูรอบคันกันต่อครับ สเกิร์ตก็มีนะครับ มาเลยครับ ชุดพร้อม ชุดแต่งนิสโมครับ ดูหัวน็อตท้ายหน่อย อ่า ไม่ขยับเช่นเคยครับผม อาร์คเอิร์กอยู่ครบ ดูหลุมอะไหล่ครับ มาพร้อมยางอะไหล่นะครับ แล้วก็เครื่องมือช่างครับแม่แรงครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ดูรอบคันกันต่อ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ สำหรับเจ้าตัว NISSAN ALMERANISMO เครื่อง หนึ่งจุดสอง E ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด คันนี้นะครับ ผมจะขายอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจเข้ามาดูได้ที่ลงเอยออโต้คาร์เมืองขอนแก่นครับ สี่แยกบรรสะอาดครับ